คืนรถโดยไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างทำอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ตรงมาปรึกษาทนายต้องการที่จะคืนรถเพราะว่าตนเองผ่อนมา ระยะหนึ่งเกือบจะสองปีแล้ว ต้องการที่จะคืนรถโดยไม่ติดค้างค่างวดแม้แต่งวดเดียว แต่ขณะที่ก่อนจะคืนนั้น ก็เวลาล่วงเลยไปประมาณสิบห้าวัน แล้วก็โทรศัพท์ไปหาไฟแนนซ์ต้องการที่จะคืนรถหรือให้พนักงานของไฟแนนซ์นั้นมาเอารถคืนไปซึ่งรถของตนเองนั้นอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ปกตินะครับแต่ไฟแนนซ์ได้แจ้งว่า บริษัทไม่มีนโยบายรับรถคืน เอฟ ซี ก็โทรมาปรึกษาทนายทนายก็ ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถาม แจ้งไปยังไฟแนนซ์ว่าให้มารับรถคืนซึ่งรถอยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ตามปกติต้อง ผู้เช่าซื้อต้องการเลิกสัญญาเช่าซื้อ แต่ไฟแนนซ์เมื่อได้รับโนติสหรือหนังสือบอกกล่าวแล้วประมาณเดือนกว่าถึงให้พนักงานมาเอารถคืนไป เมื่อเอารถคืนไปแล้วก็ได้มาฟ้องค่าส่วนต่าง ฟ้องค่าส่วนต่างแล้ว เอฟ ซี ก็มาติดต่อให้ทนายเข้าไปสู้คดีให้ ปรากฏว่าเมื่อสู้คดีแล้ว ศาลก็พิพากษายกฟ้อง โดยผู้เช่าซื้อนั้นไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวด้วยเหตุผลที่ว่า หนึ่ง บริษัทไฟแนนซ์ เมื่อนำรถไปประมูลขายมีค่าส่วนต่าง สามแสน กว่าบาท แล้วก็มาฟ้องค่าส่วนต่าง ซึ่ง ทนายก็ได้สู้ไปว่าผู้เช่าซื้อนั้น ขณะที่ ส่งหนังสือโนติสหนังสือบอกกล่าวนั้น ผู้เช่าซื้อไม่ได้ปิดนัด แม้แต่งวดเดียวและก็ต้องการที่จะคืนรถให้ กับ ไฟแนนซ์แต่ไฟแนนซ์เขาไม่รับรถคืน ตามหนังสือบอกกล่าวตรงตามนี้ซึ่งบริษัทไฟแนนซ์นั้นเป็นฝ่ายปิดสัญญา ด้วยเหตุผล ดังกล่าวนั้นศาลจึงพิพากษายกฟ้องและ ศาลยังพิพากษาให้บริษัทไฟแนนซ์นั้นชำระค่าทนายความให้แก่จำเลยเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าบริษัทไฟแนนซ์นั้น หาก ผู้เช่าซื้อไม่ได้ปิดสัญญา ค่าเช่าซื้อแม้ งวดเดียวแต่ตนเองนั้นเป็นฝ่ายปิดสัญญาซึ่งที่ไม่มารับรถคืนภายในกำหนด ระยะเวลาและผู้เช่าซื้อนั้นต้องการที่จะคืนรถ และต้องการที่จะบอกเลิกสัญญาแต่เขาเป็นฝ่ายปิดข้อตกลงปิดสัญญามากกว่าศาลจึงพิพากษายกฟ้องนะครับหากท่านมีปัญหาในเรื่องเช่าซื้อรถนะครับหากท่านโดนฟ้องไม่ว่าท่านจะคืนรถหรือท่านไม่คืน ท่านจะ เอาอย่างไรท่านจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรหรือท่านจะต่อสู้อย่างไรนะครับการต่อสู้ต้องการให้ทนายเข้าไป ว่าความหรือท่านต้องการคำให้การแล้วท่านไปยื่นเอาคำให้การนั้นไปยื่นต่อศาล วิธีต่างๆนั้น มีอยู่มากมาย ท่านโทรมาปรึกษาทนายได้ตลอดนะครับหากท่านมีปัญหารีบปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักใครโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.